สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ห้องดูดวงผึ้งน้อยนะคะ เพื่อนๆทุกท่าน คลิปนี้เราจะมาทำนายนะคะว่าหลังสงกรานต์นี้ หรือก็คือไตรมาสที่สอง แต่ละราศีจะเป็นอย่างไรกันบ้าง โดยเราจะแบ่งออกเป็นราศีสิงห์ กันย์ ตุล แล้วก็พิจิกค่ะ เรามาดูกันต่อในส่วนของราศีสิงห์นะคะ อันนี้เป็นการทำนายโดยรวมนะคะ ไม่ใช่เฉพาะเจาะจง อ่ะ เรามาดูกันค่ะ ในเรื่องของการเงินชาวราศีสิงห์จะเป็นอย่างไรบ้าง เพิ่งมองว่าคุณเป็นคนที่ไม่ยอมแพ้นะคะ ต่อชะตาชีวิตหรืออุปสรรค มักจะมีตัวเลือกหรือมี เขาเรียกว่า คนที่ให้โอกาสกับคุณนะคะ คุณสามารถที่จะโบยบินไปได้ไกลนะ ในเรื่องของการเงินน่ะ เพียงแค่ขอให้คุณมีความพยายาม แล้วก็ ใช้ลู่ทางหรือหนทางให้เป็นประโยชน์เท่านั้นเองค่ะ เรียกว่าการเงินยังต้องต่อสู้นะ ยังต้องปีนป่ายเห็นไหม เออ ยังต้องไปแต่ก็คือทำด้วยความสุขแล้วกันนะคะ เขาเรียกว่ามันก็เป็นความท้าทายหนึ่งในชีวิตค่ะ ในเรื่องของการงาน การงานสำหรับชาวราศีสิงห์นะคะ เป็นช่วงของการตัดสินใจ ช่วงของการเริ่มต้น อาจจะมีการได้รับงานอะไรใหม่ๆก็ได้เล็กๆน้อยๆนะคะ เพิ่งก็มองว่าทำไปแล้วมันก็ประสบความสำเร็จได้ มันก็จะใช่เอง แรกๆคุณอาจจะรู้สึกเบื่อๆ รำคาญ ไม่มั่นใจ เหนื่อย อะไรเงี้ย แต่คือมันเป็นสิ่งที่เหมือนกับคนเรามันก็ต้องเผชิญนะคะ แต่ในที่สุดมันจะแบบว่าคุ้นเคยและใช่เอง เห็นไหม เพราะมันมีมงกุฎก็คือความสำเร็จอยู่นะคะ ส่วนความรักค่ะ สำหรับท่านที่มีคู่นะคะ โห เรียกว่าเป็นช่วงของการที่ว่าเข้าอกเข้าใจกันเลยอ่ะ สิบถ้วยเลยนะคะ เรียกว่าแบบมีความสุขอ่ะ เออ ไม่ว่าจะเป็นเพศไหนก็ตามนะ นะคะ แล้วก็ เป็นช่วงของการหวานแหวว เออ ฉันกันและกันอย่างนั้นได้เลยนะคะ ส่วนท่านที่ยังโสดก็มีโอกาสเจอเนื้อคู่ได้ด้วยเช่นกันนะคะ ก็ยินดีล่วงหน้า ขอให้เจอคนที่ใช่ในไตรมาสที่สองนี้นะคะ ชาวราศีสิงห์ ไพ่อยากบอกอะไร อ่า ไพ่อยากบอกว่าเป็นช่วงของการสังสรรค์ก็ได้ การคิดถึงเรื่องในอดีต การคิดถึงคนเก่าๆ เพื่อนเก่าๆ อย่างเงี้ยค่ะ หรือนัดเจอใครก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ ก็เรียก หรืออาจจะมีการทำกิจกรรมอะไรที่มันคิดถึงในอดีต หรือทำเรื่องที่เคยผ่านมาก็ได้ด้วยเช่นกันค่ะ ค่ะ เรามาดูกันต่อในส่วนของราศีกันค่ะ นี่ เท่เปล่า เท่ไหม ราศีกันนะคะ ในเรื่องของการเงิน การเงินนะคะ ก็เป็นช่วงของการที่ว่าลุย สู้ คุณมีอาวุธหลายอย่างนะในมือที่ทำให้เกิดเงินนะคะ เรียกว่าคุณอาจจะแบบว่ามีช่องทางอะค่ะ แต่ว่ามันจะมีช่องทางหนึ่งที่โดดเด่น คุณสามารถที่จะต่อยอด ให้คุณเจริญเติบโตในเรื่องของการเงินได้ แล้วก็ก้าวหน้าได้ ขอแค่คุณมีความมั่นใจและลุยนะคะ ในเรื่องของการงาน การงานก็คือเรียกว่า มีพรรคพวกมีเพื่อนฝูงอ่ะอาจจะต้องมีการเดินทางบ้างก็ได้นะรวมถึงอาจจะมีในเรื่องของการว่าช่วยเหลือกันและกันอ่ะไปด้วยกันอย่างนั้นนะคะร่วมหัวจมท้ายด้วยกันทำงานกลุ่มอะไรต่างๆได้ก็ประสบความสำเร็จดีนะคะ แต่ความรักนี่สิสำหรับท่านที่มีคู่นะคะเพิ่งมองว่าบางครั้งอ่ะอาจจะอารมณ์ร้อนไม่เข้าใจกันระวังในเรื่องของความทะเลาะเบาะแว้งด้วยนะ ส่วนท่านที่ยังโสดนะคะก็มองว่าคุณอาจจะแบบเคยอกหักเคยผิดหวัง แล้วก็อาจจะรู้สึกว่าไม่ค่อยใช่เออตอนนี้ก็เลยเป็นช่วงของการทำใจดูๆก่อนค่ะ ไพ่อยากบอกอะไร ไพ่อยากบอกว่าคือถ้าให้ดีนะหนึ่งขอเออเคารพครูบาอาจารย์ก็ได้นะหมายถึงถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกว่าอึดอัดไม่สบายอะไรหรือคุณพ่อคุณแม่ก็ได้ค่ะเขาอาจจะช่วยในเรื่องของการที่ว่า บรรเทาในเรื่องของบุญบาปที่เราเคยทำโดยที่เราไม่รู้ก็ได้นะคะเพราะเพิ่งมองว่าคนเราที่เกิดมาค่ะมันก็คือมีกฎแห่งกรรมอยู่แล้วเนาะมันถึงมาเกิดมาใช้ชีวิตด้วยกันนะคะ ดังนั้นคือ เผื่อไว้ก่อน <laughs> ในเรื่องของอ่าต่อไปนะคะชาวราศีตุลจะเป็นอย่างไรกันบ้าง ชาวราศีตุลนะคะในเรื่องของการเงินอ่าการเงินนี่ดีเลยนะเรียกว่าเป็นหัวหน้าเป็นคนออกความคิดเป็นคนมีไฟอ่ะไม่เคยหยุดนิ่งอ่ะแล้วเป็นคนที่ไม่ชอบอยู่ใต้อานัตคนอื่นด้วยนะชอบเป็นเจ้าของกิจการชอบบริหารชอบคิดชอบออกวางแผนทุกอย่างเองอะค่ะเรียกว่าเก่งมากเลยแล้วก็เป็นช่วงที่แบบว่าเงินดีอ่ะแล้วก็เอ่อไม่ว่าจะเป็นเงินลงทุนหรือเงินที่ได้รับก็ตามนะคะมันได้หมดเนาะเป็นระดับราชาเลยนะเออ แต่ทีนี้ก็ต้องระวังเรื่องของการใจความใจร้อนด้วยอ่ะต้องค่อยๆคิดวางแผนนะคะ ในเรื่องของการเงินไอ้การงานการงานเนี่ยจริงๆเพิ่งมองว่าตัวคุณเป็นคนที่เหมือนกับว่า เน้นเรื่องความสุข เน้นความสบายใจ เออเพราะเพิ่งมองว่าส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะคุณมีเงินอยู่แล้วก็ได้นะคุณมีความพร้อมอยู่แล้วทีนี้ถ้าเกิดคุณทำงานมีความสุขเงินมันก็จะมาเองในตามความคิดของคุณนะเพิ่งมองว่าอย่างนั้นมากกว่าและคุณชอบทำอะไรที่แบบว่าไม่เบียดเบียนคนอื่นไม่ชอบเอารัดเอาเปรียบนะคะในเรื่องของการงาน ความรักค่ะสำหรับท่านที่มีคู่เรียกว่าโหแฟนบางครั้งไม่ค่อยมีเวลา มีหรือบางทีเอางานนู่นงานนี่ไหมเราทำเยอะงานบ้านก็ต้องทำเลี้ยงลูกก็ต้องทำงานนอกก็ต้องทำอะไรเงี้ยจนบางทีคุณรู้สึกบางบางครั้งก็อึดอัดรู้สึกเหมือนกับแบบว่าต้องการอยู่คนเดียวบ้างเป็นบางบางบางเวลาอย่างเงี้ยนะคะนะคะดังนั้นก็มีอะไรก็คุยกันแบ่งงานกันทำเนาะ ส่วนท่านที่ยังโสดนะคะเพิ่งก็มองว่าคุณอาจจะมีภาระความรับผิดชอบหลายอย่างคุณก็เลยยังไม่พร้อมที่จะแบบว่ามีใครหรือเจอใครก็ตามค่ะ ไพ่จะบอกว่าตอนนี้คุณเป็นช่วงของการวางแผนช่วงของการที่ต้องหาคนแบบที่ปรึกษามีอะไรก็พูดคุยกันมันจะทำให้คุณรู้สึกว่าเข้าใจง่ายขึ้นแล้วก็สามารถที่จะไปต่อได้นะคะ ค่ะต่อไปเรามาดูกันในส่วนของราศีพิจิกนะคะ ราศีพิจิกในเรื่องของ นี่อ่ามาละ การเงินนะคะ การเงินเพิ่งมองว่าก็เป็นช่วงของการที่ว่าละเอียดในการใช้เงิน ถามว่ามีเงินไหม มี แต่บางครั้งเงินมันไม่สามารถที่จะใช้ได้อย่างที่ใจต้องการก็ได้ค่ะ เรียกว่าคุณเป็นคนที่วางแผน ได้เงินมาจากการเป็นคำที่ปรึกษาคนอื่นก็ได้ เออ ได้เงินมาจากการช่วยเหลือคนอื่นก็ได้นะคะ หรือคนที่เขายอมรับคุณเขาก็อาจจะมีแบบ เอ่อ ให้ในเรื่องของผลตอบแทนก็ได้ด้วยเช่นกันค่ะ ในเรื่องของการงาน การงานก็มีโอกาสได้งานใหม่ๆ มีหนทางใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเรียนเรื่องอะไรก็ตามนะ มีลู่ทางหรือมีอะไรต่างๆเข้ามาได้เช่นกันนะคะ มองว่าก็เป็นการเปิดอนาคตที่ดี ส่วนในเรื่องของความรักสำหรับท่านที่มีคู่นะคะ ก็เป็นช่วงของการอึดอัด ช่วงของการรู้สึกว่าความสัมพันธ์มันไม่ไปไหนอ่ะ รู้สึกเหมือนกับแบบเบื่อๆเซ็งๆอ่ะนะคะ บางครั้งก็รู้สึกว่าเขาขี้หึงก็ได้ หวงก็ได้ ทำให้คุณรู้สึกไปไหนไม่ได้นะคะ ส่วนท่านที่ยังโสดคุณอาจจะรู้สึกว่าตัวคุณยังไม่พร้อมอ่ะ คุณมีอะไรที่จะต้องทำอยู่เป็นหลักอะค่ะ ซึ่งบางทีถ้ามีความรักเนี่ย คุณก็ยังไปไหนไม่ได้ ไม่เช่น เออบางทีเงินยังไม่พร้อมอ่ะ จะต้องไปเที่ยวไปอะไรมันก็ต้องใช้เงินเงี้ย เออ มันก็เลยกลายเป็นข้อผูกมัด หรือบางทีคุณติดทำงานอะไรบางอย่าง ซึ่งคุณไม่มีความพร้อมที่จะแบบว่ามาคอยคบ มาคอยจะจ่าอย่างนั้นก็ได้ค่ะ ไพ่ยังบอกว่าบางครั้งอ่ะต้องระวัง บางครั้งคุณอาจจะเจอคนเหมือนกับว่าข้างหน้าดูดี แต่ข้างหลังเขาอาจจะโกหกหลอกลวงคุณก็ได้ด้วยนะคะ ดังนั้นน่ะเราต้องแบบว่าเชื่อมั่นในตัวเอง คิดวิเคราะห์ก่อนที่จะรับฟังข่าวสารอะไรมาก็ตามนะคะ เพื่อเป็นการที่เหมือนกับว่าเราจะได้แบบ รู้ทันคนอื่นด้วย ในเรื่องของการงานการเงินอะไรต่างๆนะคะ บางคนพูดดีไงบอกเฮ้ยเดี๋ยวให้เปอร์เซ็นต์เท่านี้เท่านี้นะ ถึงเวลาจริงๆมันไม่ใช่ไงหลอกใช้เราในการทำงานก็ได้ด้วยนะคะ ค่ะยังไงก็ขอบพระคุณมากๆนะคะ ชาวราศีสิงห์กันตุลพิจิกนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ มีเพจ YouTube TikTok ดูดวงผึ้งน้อยค่ะ ก็ขอในส่วนของท่านพระพิฆเนศนะคะ โอมศรีคเนเสมหา โอมศรีคเนเสมหา โอมศรีคเนเสมหานะคะ ท่านเจ้าสัวน้อยบันดาลทรัพย์ ก็โดนบันดาลให้เพื่อนๆในไตรมาสที่สองนี้นะคะ มีแต่ความสุขความเจริญมีเงินมีทองไหลมาเทมาร่ำรวยกันทุกคนเลยนะคะ ไว้เจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ